สวัสดีค่ะติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งมารีวิวซีรีส์แนวแอคชั่นแก้แค้นเสียดสีสังคม โดยในภาคนี้ Rainbow Taxi ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งพร้อมเปิดให้บริการค่ะ พูดเลยว่าแค่เปิดมาคดีแรกก็ปังเลย แถมขายขำเก่งกว่าภาคแรกไปอีกกับเรื่อง Taxi Driver แท็กซี่จ้างแค้นภาค 2
그럼 다시 시작해 볼까 요?
เล่าเรื่องราวต่อจากภาคแรกของทีมแท็กซี่สายรุ้ง ทีมที่รับจ้างแก้แค้นให้กับเหยื่อที่ถูกทำร้าย หลังจากทำภารกิจแก้แค้นคดีสุดท้ายในภาคแรกได้สำเร็จ พวกเขาก็แยกย้ายกันไปตามเส้นทางไปทำอาชีพของตัวเอง มีเพียงผอ.จางซองชอนและก็คิมโดกีที่ยังคงแอบเปิดบริการรับจ้างแก้แค้นกันแบบลับๆแต่2ปีหลังจากนั้นก็ได้เกิดคดีคนหายตัวไปแบบแปลกๆ โดยเหยื่อเป็นนักเรียนที่ได้ทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แต่สุดท้ายพ่อของเขาก็ติดต่อลูกชายของเขาไม่ได้อีกเลย พ่อจึงไปแจ้งความกับตำรวจ แต่เรื่องก็เงียบหายค่ะ ไม่ได้รับการสืบสวนต่อ พ่อจึงตัดสินใจตามหาลูกชายด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่เจอ จนเริ่มท้อและก็อยากฆ่าตัวตายเพราะรู้สึกผิดค่ะ แต่ความหวังสุดท้ายของคุณพ่อก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อก่อนตายได้เห็นประกาศของแท็กซี่จ้างแค้นที่บอกว่าอย่าเพิ่งตายแก้แค้นสิเราจะจัดการให้เอง คุณพ่อจึงตัดสินใจใช้บริการแท็กซี่จ้างแค้น คิมโดกีจึงบินลัดฟ้าไปถึงเวียดนามเพื่อตามสืบคดีนี้ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆ พอรู้ว่าคิมโดกีตกอยู่ในอันตราย ก็เลยกลับมารวมตัวกันเพื่อพร้อมรับจ้างแก้แค้นอีกครั้ง และเรื่องราวของแท็กซี่สายรุ้งจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะแก้แค้นด้วยวิธีการไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเปิดมา2ตอนแรกก็สนุกมากเลยจ้ะ ความมันความสนุกแบบภาคแรกมันกลับมาครบเลย มีทั้งการเสียดสีสังคม แฉช่องโหว่ทางกฎหมาย และแน่นอนจ้ะว่าตำรวจและก็กฎหมายโดนซีรีส์เรื่องนี้ด่าตั้งแต่ต้นเรื่องเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ที่เพิ่มเติมมาท่ามกลางคดีโหดๆก็คือมีความฮาโผล่มาจ้ะทุกคน ที่ภาคแรกถึงว่าขายขำเก่งแล้วนะ แต่ภาคนี้คือฮายิ่งกว่าเดิม แถมขายขำตั้งแต่ตอนแรกเลย อย่างทีมวิศวกรที่ขายขำมาตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้วนะ แต่ที่เซอร์ไพรส์ติ่งมากกว่าเดิมก็คือฉากขายขำของพระเอกกับผอ.จ้าง ไม่คิดว่าจะมีจังหวะโบ๊ะบะแบบคาดไม่ถึงเอามากๆนะคะ เป็นฉากที่ทั้งสองคนน่ะกำลังจะออกไปทำงาน ปกติจะเป็นฉากเปิดตัวกับรถแท็กซี่ของพระเอกแบบเท่ๆใช่ไหมแต่ด้วยความที่ไม่ได้ออกไปรับจ้างแก้แค้นมานานแล้วอะเนาะ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น ภาคนี้เปิดมาคือขายขำทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคู่หวังเทาจือกับคุณนายอิม เจ๊ใหญ่แห่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะถ้าใครจำภาคแรกได้นะคะ คุณนายอิมแกโดนหวังเทาจือตกจ้ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาแกะปูให้ เจ๊แกก็หลงหวังเทาจือมาก แต่สุดท้ายหวังเทาจือก็คือจับเจ๊แกไปลอยกลางทะเลไปเลยสิคะ พอภาคเนี้ยเจ๊แก comeback ออกมานะคะ แกก็ comeback มาเป็นเจ้าแม่ขาใหญ่แห่งเมืองเวียดนามไปเลยสิคะและคงเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตจริงๆนะ ที่ภาคเนี้ยพระเอกของเราดันต้องมาเวียดนาม พอมาเจอกันอีกครั้งก็อย่างฮาแล้วทุกคน แกถึงขั้นกับพาพวกไปตามหาตัวพระเอกเลยนะ แล้วใส่ชุดแดงแป๊ดขับรถพ่วงข้างมาเลยจ้า ฉากนี้อย่างฮา
왕따오지. 내 오늘 너를 반드시 찢어 죽이고 말겠다.
ส่วนพระเอกของเราหนุ่มอีจีฮุนนะคะ ก็ comeback มารับบทเป็นคิมโดกีโชเฟอร์แท็กซี่จ้างแค้นที่ยังคงหล่อเท่แข็งแรง แล้วก็อายุน้อยร้อยอาชีพเหมือนเดิม เปิดมาแค่ 2 EP อ่ะ นอกจากพี่เขาจะเป็นคนขับแท็กซี่ที่ดูหล่อดูเท่แล้ว ยังเป็นนักโทษที่ดูมาดนิ่งๆ ทรงอย่าง bad หรือจะเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ดูกวนโอยมากๆ หรือจะมามาดใหม่นะคะ เป็นหนุ่มหล่อหน้าตาใสๆแบบหนุ่มเวียดนามก็กราวใจไม่ไหวค่ะหล่อขนาดนี้ไม่ใช่แค่คุณนายอิมที่โดนตกนะคะ ติ่งเองก็โดนพี่เขาตกเรียบร้อย มาดูฝั่งสาวๆในเรื่องกันบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าอัยการคังฮันนาหรือว่าคุณอีซมจะไม่ได้ comeback มาในซีซั่นนี้นะคะ เนื่องจากเธอมีปัญหาเรื่องคิวงาน แต่ก็ยังมีแฮกเกอร์สาวคนสวยน้องโกอึนของเรานะ ที่ comeback มาเป็นแฮกเกอร์ที่น่ารักใสๆแล้วก็เป็นหูเป็นตาให้กับทีมแท็กซี่สายรุ้งเหมือนเดิมค่ะแต่กลับมาภาคนี้ทุกคนคิดเหมือนติ่งไหมว่าเธอดูสวยขึ้น ดูมีออร่า ดูมีความน่ารัก อย่างตอนที่กลับมามอนิเตอร์ให้กับพระเอกอ่ะ เพราะว่าเป็นห่วงพระเอกนะคะ เลยถามพระเอกว่า เฮ้ยยังโอเคหรือเปล่า แล้วเหมือนน้องจะไม่เชื่อ พระเอกก็เลยเอาแว่นนะหันกลับมาที่ตัวเองนะคะ ให้น้องเห็นว่าพระเอกอ่ะปลอดภัยดี ตอนน้องนั่งดูก็คือน่ารักอมยิ้มกรุบ เป็น moment ที่น่าเอ็นดูมากเลยค่ะทุกคน ติ่งอยากให้มี moment เล็กๆแบบนี้บ่อยๆนะคะ แอบเชียร์คู่นี้เหมือนกันแต่อันเนี้ยอย่าให้คุณนายอิมรู้นะ เห็นฉากขายขำเยอะแบบนี้แต่ว่าไม่ได้นะคะ คดีในเรื่องก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิม แถมคดีอ่ะก็ยังเป็นคดีที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมด้วยค่ะ อย่างคดีแรกเปิดมาก็เล่นคดีใหญ่เลยค่ะ กับคดีค้ามนุษย์ข้ามชาติ ที่คนร้ายมันหลอกเหยื่อว่าได้ทุนเรียนฟรีไปที่ต่างประเทศ แต่สุดท้ายก็จับคนไปขังไว้ แล้วบังคับให้ทำเว็บพนันออนไลน์จ้า พล็อตเรื่องมันเข้ากับบ้านเมืองตอนนี้เหลือเกินจ้า และภาคเนี้ยก็ยังบิวอารมณ์คนดูเก่งเหมือนเดิมนะคะ ดึงดราม่าเก่งมาก อย่างตอนที่คุณพ่อติดต่อลูกชายไม่ได้ใช่ไหม เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางแล้วติดป้ายประกาศแล้วเดินตามหาก็แล้ว เพราะว่าไปแจ้งความที่ในสน.เขาก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรนะคะ จนพ่อแกเริ่มท้อแล้ว ฉากนั้นก็คือดึงดราม่าได้ใช้ได้เลยนะทุกคน เอาจริงๆอะ Taxi Driver เขาทำเรื่องดราม่าได้ดีมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วแต่ขอแซวหน่อยว่าฉากดราม่าบางทีมันก็แอบซ้ำกับภาคแรกนะ อย่างตอนที่พ่ออยากฆ่าตัวตายอ่ะแล้วก็ไปเจอใบประกาศแท็กซี่จ้างแค้นรับจ้างแก้แค้นอย่างเงี้ย เหมือนเราเคยเจออะไรแบบนี้มาบ่อยแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแปลกใหม่ แต่ต้องขอชมหน่อยนะคะว่าภาคนี้งาน production ดูดีกว่าภาคแรกเยอะเลย ทั้งมุมกล้องต่างๆ อุปกรณ์ประกอบฉากก็เยอะ ฉากแอคชั่นก็ทำได้ดีขึ้นนะคะ พระเอกก็ดูเล่นฉากบู๊ได้แข็งแรงขึ้น แสงสีภาพก็สวยขึ้นค่ะ ขอชมว่างาน production น่ะดูดีขึ้นมากเลยจ้า พอบวกกับเนื้อเรื่องที่แข็งแรงอ่ะ ได้นักเขียนคนเดิมกลับมาด้วยแล้วก็เลยสมบูรณ์แบบค่ะ เรตติ้งที่เกาหลีก็คือแตะ2หลักตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้ติ่งดูมา2ตอนแล้วชอบมากสนุกเลย ติ่งรู้สึกว่าเป็นซีรีส์แนวล้างแค้นที่เสียดสีสังคมเก่ง แต่ก็แอบรู้สึกเบาๆนะคะว่าคดีแรกในภาคแรกอ่ะมันทำเราดิ่งมากกว่าเนี่ยภาคนี้เหมือนเขาทำให้ดูสบายขึ้นนะคะ ไม่เครียดขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมีจังหวะฮาโบบะใส่เข้ามาตลอด ใครยังไม่ได้ดูก็ตามมาตำกันได้ที่แอปวิวที่เดียวเท่านั้นจ้ะ ไม่ต้องรอนะคะว่าแอปอื่นจะซื้อไปเหมือนภาคแรก เพราะว่าภาคนี้เป็นวิว original ส่วนใครยังไม่เคยดูภาคแรกอ่ะจริงๆไม่ดูภาคแรกก็พอจะดูได้รู้เรื่องอยู่นะคะ แต่ติ่งแนะนำจ้ะถ้าดูภาคแรกมาก่อนเนี่ยเราจะ get มุกทุกมุกของเรื่องนะคะ แล้วก็จะดูได้สนุกมากกว่าติ่งเปิดวาร์ป IG พี่ EG ฮุนให้นะคะ IG พี่เขาชื่อ eghun_official ค่ะ มาดู IG พี่เขาน่ารักมีความคุมโทนกลุ่มอย่างรูปล่าสุดนะคะ เป็นรูป Vacation Fan Meeting ปี 2023 จ้ะทุกคน น่ารัก แล้วก็มีความคุมโทนนะคะ โปรโมท Taxi Driver แบบ 6 รูปติดๆกันไปเลยจิจ๊ะ แล้วก็มีรูปที่พี่เขาถ่ายกับอะไรอะตุ๊กตาเหรอ มันเป็นเหมือนกระต่ายกับแครอทไหมน่ารัก หล่อมากเลยอะตามไป follow กันได้จ้ะ eghun_official ติงเปิดวาร์ป IG เพียวเยจินให้นะคะ IG เธอชื่อ yjiinp จ้า น่ารักมาก ตอนนี้คือมีซีรีส์ on อยู่ 2 เรื่องพร้อมกันเลยเนาะ นี่มีรูปคนตำรวจจ้า น่ารัก แบลกรูป แล้วก็มีรูปที่เธอถ่ายซีรีส์ย้อนยุคด้วยนะคะ ตอนนี้คือติ่งดูทั้ง2เรื่องเลยจ้ะทุกคน ตามไป follow กันได้จ้า yjiinp ค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย